ของขวัญปีใหม่
ว้าว
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้ยิ้มแย้มจะมาจับฉลากของใหม่
จะมาจับฉลากของขวัญปีใหม่นะคะ
ถือไว้ จับละ
เดี๋ยวก่อน
ใจเย็นเย็น
คุณแม่กับคุณพ่อมีของขวัญพิเศษให้ยิ้มแย้มไปนั่ง
อ่านั่งก่อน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 
นั่งข้าวต้มมัดก่อนใครเจ้าไหนคะ
เกมนี้
โอเค
อ่า
แกะได้เลย
ของขวัญปีใหม่
ชอบไหมคะ
ชอ บ
โอ้
ยังชอบชอบ
ผิดคาดนะคะ โอเค
อ่ะหลังจากได้ของขวัญสุดพิเศษแล้ว
โยนให้คุณ
โยนเลยเหรอ
ยำยิงยำปากกระเป๋ายิงฉุบ
ใช่
อ่าหนูยิ้มจับ
เย่
ยิ้มจับก่อน
ก่อน ได้เลขอะไรนะหนูยิ้มจะพึ่งนะลูก
อย่าพึ่งค่ะ
เลขสิบสอง
ไม่
ยี่สิบเจ็ด
อ่ายี่สิบเจ็ดนี่หนูยิ้มนะคะ
ยี่อะไร
สองยี่สิบสอง
ยี่ ยี่สิบอะไรนะ
ไม่ใช่
ยี่สิบเอ็ด
ถูกต้อง
ยี่สิบเอ็ดอ่ะไปหาดู
ยี่สิบเจ็ดอยู่ไหน
อยู่ไหน
ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบเอ็ด
อยู่ไหนนะ
ยี่สิบเจ็ด
อยู่ไหนนะอุ๊
นี่
นั่นไง
นั่นไงหยิบเลย
เอามาวางข้างหน้าเร็ว ของชิ้นแรกของหนูยิ้มแย้มจะเป็นอะไรนะ
นี่นะเป็นของขวัญที่เล่นด้วยกันนะไว้สำหรับเล่นด้วยกันไม่มีของใครนะคะ
ว้าวว้าวของหนูยิ้มอะไรอ่ะ
ไม่เหมือนกับที่เพื่อนมีเลยอะยิ้มกับของหนูแยมเลย เฮ้ยเหมือนกับของหนูแยมเลยรอบนี้มีคนละอันแล้วเย่จะได้เล่นเองเย่ปุ๋ยค่ะเหมือนกับของหนูแยมเลยอะ
ไหนดูสิคะ โอ้ ชอบไหมคะของขวัญชิ้นนี้
แต่ของเพื่อนก็เหมือนแยมนะเนี่ยว้าว
หนูแย้มของหนูแย้ม
ของหนูแย้มคืออะไรอ่ะ
นับตั้งแต่
เอาให้หนูยิ้มจับก่อน
อ่าหนูแย้มจับบ้าง
โอเค
หาตามหานะตามหา
สองกับศูนย์ยี่สิบ
อ่านว่า
โอเคยี่สิบ
สองกับหก
ยี่
ยี่อะไร
ยี่สิบหก
ถูกต้องหามหาเร็ว
ยี่สิบหกนี่ไง
โอ
หยิบมาเลย
้
หนักมากเลยค่ะ
ว้าว
ช่วยกันหน่อยจ้า
ได้ค่ะได้
เฮ้ย
ว้าวไม่ใส่ข้างในอ่ะ
พอหนูยิ้มได้อะไร หนูยิ้มได้อะไรอ่ะ
เลโก้
เลโก
ว้าวมีอยู่
้
เดี๋ยวเราไปดูหนูแย้ม
เฮ้ยของหนูแย้มหนูแย้มอะไรอ่ะ ว้าว
ว้าวเซอร์ไพรส์ได้รถหนึ่งอัน
เฮ้ยนั่นคืออะไรอ่ะ
อยากแกะแล้วว่ะ
ไหนดูสิโอ้โห
แม่ปุ้ยอยากแกะแล้ว
จะแกะเลยเหรอ
จะแกะทุกอันเลย
ไอ้นี่มันเป็นอะไรอ่ะ Little Pet Shop โหมันเหมือนปลากระป๋องเลยอ่ะ
เป็นเซอร์ไพรส์
มีสองถุงเลยอย่ายิ้ม
อุ้ย
เฮ้ย
ไปแล้ว
ยังมีสองถุงเลยอ่ะ
โอ้ ไหนหนูยิ้มได้อะไรหนูยิ้ม
เหมือนกันเลยอย่าแย้ม
ไหน
มีหมวกด้วย
ไหนเหมือนกันไหม
มันอุ้ยหมวกตกแต่งหมวกตกแต่งนี่
หุยน่ารักอ่ แสดงว่าหนึ่งกระป๋องนี่คือจะมีอย่างนี้ใช่ไหม
มีเครื่องประดับแล้วก็มีตัวเพชรช็อปค่ะ
มันสามารถหมุนตัวได้ด้วยนะ
จริงเหรอคะ
โอเค
เอาอย่างนี้แสดงว่า
เริ่มกัน
อยู่ตรงนี้เต็มเลยละสิ
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวเราไปเล่นอีกเนาะเออเก็บกันเก็บกันเก็บกัน
สนุกสนุกสนุกต่อไปก็ตาหนูจับฉลากก่อนไปหนูใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> หนู
เหมือนหนู
อ่ะได้อะไรได้อะไรไหนดู
เยี่ยมปะ
นี่นะหัวอยู่ข้างล่างนะคะ
สิ โอ้ย
สิบแปด สิบแปด
ไหนขอดูสิหกกับสิบแปด
โอเคไปตามหา
ของยิ้มหกของยิ้มสิบ
อยู่ไหน นะ อยู่ไหนนะเฮ้ยหนูยิ้มเลขอะไร
โอ้โหนี่
ว่ากล่องใหญ่มาก
หก โอ้อะไรหนูยิ้ม อะไรอ่ะ
ว้า
อะไรอ่ะ
ว้าวเหมือนแม่ปุ๋ยเลยอ่ะของแย้มเหมือนแม่ปุ๋ยเลยเหมือนของแม่ปุ๋ยเลยค่ะ
คะ แน่คะ
อันนี้เหมือนของแม่ปุ๋ยเลยอีกอันนึงงั้นนั่นของแม่ปุ๋ยให้ยิ้ม
โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอเค เป็นชุดเป็นเซตปลูกผักนะคะเป็นสวนนะคะสวนสวน
โอ้เซ็ตปลูกผัก
อีกอันหนึ่งยิ้มต้อง
ปลูกผักเองได้
โอ้โ
ได้
ที่บ้าน
หตาหนูแย้มมารอบต่อไปรอบต่อไป
สิบสาม
โชว์กัน
ไม่ใช
ไม่ใช่สิบสามไม่ใช่สิบ่สาม สามอะไร
สามสิบ
สามสิบเท่าไหร่
สามสิบเอ็ด
ถูกต้องหนูยิ้มแล้วคะ
อันนี้สามสิบเอ็ดนี่ไง
หนึ่งกับเก้าคือสิบอะไรคะ
สิบอะไร
สิบหกสิบเก้า
โอเค
สิบเก้า
เจอสามสิบเอ็ดแล้ว
อันนี้สิบสามอันนี้สิบสามหนึ่งสาม
เย้
หนูยิ้มได้เลย
ต้องโชว์ก่อน
มาก
โอ้
ถูกต้องหรือเปล่านะคะต้องโชว์ก่อน
โหสิบเก้าหนักมาก โอ้ เรามาลุ้นกันนะครับ
ช่วยดิมด้วย
เฮ้ยคุณหนูแย้มคืออะไรอ่ะ แดงแดง
เป็นชุดทดลองการ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไหลเวียนของเลือดในหัวใจไง
เฮ้ย
เลือดที่หัวใจแย้ม
เป็นชุด แบบว่าเป็นคุณหมอได้เลยอ่ะคืออะไรอ่ะ
เอเนเกอร์ปราสาทเจ้าหญิง
รอบต่อไป ยี่สิบสี่เอาละ
กับสามสิบเบาๆค่ะ
เฮ้ยสามสิบของหนูยิ้ม
เครื่องวิทยาศาสตร์อีกละ
เฮ้ยจริงเหรอไหนเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
วิทยาศาสตร์
ชุดกรองน้ำหนูแย้ม
ว้าวฮึบอะไรอ่ะ
อะไร
ว้า
ว่ามีคนละอันเลย
ว
โอ้ย
ชุดไดโนเสาร์
เราก็มีเหมือนกันมีคนละอันเลย
ชุดไดโนเสาร์ ว้าว
รอบต่อไปค่ะหนูย้ำก่อนนะคะ
แอบมองแปด
กับ
อ่าสิบเอ็ด
ว้าวนี่ไงแปดกับสิบเอ็ด มาเรามาแกะกันเลย
อะไรอะหนูยิ้มหันมาให้หนูหน่อย
ของที่ยิ้มอยากออก
คืออะไร
อกโลกเลยอ่ะ
ว้าว
ขอเล่นด้วยดีไหมอ่ะ
นี่หนูยิ้มอยากได้พอดีเลยเหรอคะหนูยิ้ม
โอ้ยอยากได้พอดีเลย
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
แท่งเรืองแสง
โอ
หนึ่ง้ร้อยแท่ง
รอบต่อไป
ยี่สิบสามกับ
แม่ปุ๋ยยี่สิบสามแปด
ยี่อะไร
ฮะ
สองกับแปด
ก็ยี่สิบ
ยี่อะไร
ยี่สิบแปด
ถูกต้องยี่สิบสามกับยี่สิบแปด
ถูกต้อง ยี่สิบสามกับยี่สิบแปด
สองนี่อยู่นี่อ่ะอันนี้
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนี่ยี่สิบแปด
อ๋อยี่สิบแปด
ว้าวที่ทำสวยยี่สิบสามอยู่ไหน
ยี่สิบสามอยู่ไหน
นี่
เฮ้ย
อุ้ยเป็นทรงอะไรหนูแย้ม
มันเป็นทรงอะไรอย่างนั้นน่ะ
สามเหลี่ยม
เฮ้ยลุ้นกันลุ้นกัน
ยิ้มยากอุ้ยแกะได้ละ
เฮ้ยอะไรอะหนูแย้ม
โอ้ยแย้ม
นี่มันคืออะไรอะ
อุ้ยอยากแกะ
ห้าอะไรอ่ะ
อุ้ยอยากแกะ
อันนี้มันห้าเซอร์ไพรส์
โอ้จริงเหรอ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ หมดละหมดละ
ว้าวกระเป๋า
นี่ไงสีฟ้าก็ได้
กระเป๋าเจ้าหญิง นิทรากับเอลซ่าค่ะ
ว้าว โอ้โห
นี่
มาแกะห้าเซอร์ไพรส์เลยห้าเซอร์ไพรส์
เย้ โอ้ยมันมีห้าเฉด
ว้าวลุ้นกันเลยลุ้นกันเลย
หนึ่งสอง
ว้าวโอ้หนูยิ้มได้แหวนว้าวแหวนสวยมาก
แหวน
เอาเหลืออีกกี่ชั้นคะหนูแย้ม
เอาหนูแย้มหนูแย้มยังไม่หมดนี่โอ้โห
ว้าว
<laughs> หูได้เลยอ่ะ
ไหนดูสิ มันเป็นเทปเทปคริสตัลสาย rainbow สายรุ้งเออใช่เอาไว้ติดงานประดิษฐ์
เจ็ด
โหตอนนี้ดูสิของเล่นเพียบเลย ดูสิต่อไป
สิบสี
สิบ่สี่ถูกต้อง
สิบสอง
ไหน
สิบสี่
ไม่ใช่สิบสองยี่อะไร
ยี่สิบสองสิบเจอแล
ยี่สิบสอง้
ว
ไหนสิบสี่เจอแล้วได้อะไรเนอะไหนอะไรอีกแล้วล่ะ
มาของที่ยามซื้อเลยอ่ะเฮ้ยแม่ปุ๋ยเหมือนของที่แม่ปุ๋ยซื้อเลยอ่ะ
ว้าว
ใช่
นี่เหรอคะ
อันที่สองมาเลย
ไหนดูสิ
เฮ้ยเหมือนของที่ยามซื้อแม่ปุ๋ยซื้อเลยหนัก
ว้าว ว้าวมันมีแมงมุมด้วยอ่ะแล้วมีอะไรเนี่ย
อันนี้แม่ปุ๋ยซื้อไปแล้วนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นหู
ติ่งหูทำไมอยู่อย่างนี้ล่ะ
มันเป็นสลามแบบ
โอ้ น่าสนใจมากเลย
เอาของหนูยิ้มมังลุ้นเฮ้ยยิ้มอะไรอ่ะ
เฮ้ยเป็นเพโด
โอ
ว้าวกี่สีน่ะเพโด
้
ว้าวลายสีเลย
เยอะ เอาของต่อไปกองต่อไปกองต่อไป
ยิ้มก่อนไป
สิบ
ของย้ำสิบยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ากับสิบ โหดูยิ้มเบอร์สิบกองใหญ่ คืออะไรอ่ะ โอ้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
กล่องที่เอ็มอยากได้พอดีเลย
คืออะไรอ่ะ
กล่องที่เอ็มเขย่าตอนแรกเมื่อกี้เลยอะกล่องที่เอ็มอยากได้พอดีเลย
เฮ้ยคนหนูแย้มได้วิทยาศาสตร์บ่อยมากคืออะไรอ่ะ เฮ้ยดูสิ เป็นชุดวิทยาศาสตร์เฮซี่ หนูยิ้มได้อะไร
อะไรอ่ะ
ว้าวนี่เบอร์
ว้าวเต้
เล่น outdoor
น
ไหน
เต้นโยนลูกบอล
ไหนเป็นเต้นเหรอ
เต้นโยนลูกบอล
ว้าว
เราจะแบ่งให้เธอเล่นนะ
โอเคเก่งมากลูกน่ารักมากแบ่งให้การด้วย
โอเค
อะไร
ยี่สิบสอง
ไม่ใช่ยี่สิบสองสิบอะไร
อะไรสิบสอง
สิบสอง
สิบสองกับสิบ
หก
ถูกต้อง
สิบสองกับสิบหก
ทางนี้ค่ะ
หันหน้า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 พ่ออยากเห็นพ่ออยากเห็น
มันแบบหนักมาก
เฮ้ยได้เหมือนของหนูแย้มเมื่อกี้เลย
ว้าวได้อีกชุดหนึ่งเลยอ่ะ
ไอ้ กินอลุนหลุนงั้นยิ้มจะให้ต้องให้แย้มหนึ่งชิ้นเพราะว่าเมื่อกี้แกะของแย้ม
โอเคดีไหมเออคนแย้มเราได้อะไรอ่ะ
อย่ามาดู
อะไร อะไรอ่ะ
เป็นปูนปลาสเตอร์ชุดหล่อปูนปลาสเตอร์เป็นติมโจรสลั
ว้
ด
ปูนปลาสเตอร์
าวเป็นปูนปลาสเตอร์ต่อไปเอาอีกละเอาอีกละ โหใกล้หมดละใกล้หมดละกล่องใหญ่ๆยังไม่มีใครได้เลยอะใครได้บ้างนะ
เอาหนึ่ง
หนึ่งกับ
หนึ่งกับอะไร
ยี่สิบเก้าค่ะหนูยิ้ม
นี่ยิ้มยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
นี่ไงเจอหนึ่งแล้ว
ไหนเบอร์หนึ่ง
ยี่สิบเก้า
โอ้ หุย
ยิ้มแบ่งเพื่อนเล่นบ้างได้ไหม
ว้าวหนูยิ้ม หุยหนูยิ้มได้กล่องวิทยาศาสตร์อีกแล้ว มันสุดยอดเลยคืออะไรอะ
เป็นชุดทดลองไฟฟ้า
ชุดทดลองไฟฟ้าอุ้ยเรามีมันในตัวนี้พอดีอยู่เลย เอามาจิ้มจิ้มจิ้มแล้วมันเป็นไฟฟ้าได้ ส่วนคุณยิ้ม
ทดลองงู
เป็นไอศครีม
ใช่เป็นเซตขายไอศครีมร้านขายไอศครีมต่อไป
ว้าวน่ากินน่าอร่อยต่อไปต่อไปสิบอะไร
สิบห้าสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ว้าว
ว้าว
ยิ้มได้กล่องนี้
อะไรอ่ะคิดใหญ่เลยอะไรอ่ะ
ว้าวอะไรแย้ม
ว้าวหนูแย้ม ได้อะไรอ่ะ
ว้าวปราสาทน้ำแข็ง
ว้าวปราสาทน้ำปราสาทน้ำแข็ง
My Little Pony
My Little Pony เลยเหรอ
ใช่
ว้าวสวยมาก
โอ้ยมีตัวนี้ด้วยนะ
ของฮัสโบด้วย
ของฮัสโบเออใช่
ไอ้หนักมาก ไอ้มากเลยค่ะ
ว้าวน่าสนใจน่าสนใจ
ทุกคนคะหนักมาก
โอ้โหหนักมากเลยเหรอคะมันคืออะไรอ่ะ
ชุดทดลองการทำกระดาษ
หุย
กระสายิ้ม
ที่เราเคยไปทำอ่ะอ่ะรอบต่อไป
สามอ่ะเอาสี่
สี
ส่ี่
ไอ
สาม
เอาลองแกะดูก่อนลองแกะดูก่อนเป็นอะไรสามอยู่ไหนคะ สามอยู่นี่ค่ะ
ยิ้มเดี๋ยวเพื่อนแบ่งไปเล่น
โอเค
โอเค ได้กล่องใหญ่อีกแล้วหนูแย้ม ยิ้ม
โอ้ยเหมือนกัน
เฮ้ยเหมือนกัน เอาให้ยกให้ทำไม
อุ้ยเฮ้ยหนูยิ้มหนูยิ้มก็ได้เหมือนกันน่ะ
ทำยังไงดี เอาสลับสลับ
แลกกันไหมแลกกันไหมอย่ายินดีจะแลกไหม
แรกเพราะว่าได้เหมือนกันหนูยิ้มก็ได้เหมือนของหนูแย้มหนูแย้มก็ได้ของ
แลกเวอร์ ได้เหมือนกันโอ้โห อ่ะหยิบเลยหยิบเลย เหลืออีกห้ากล่อง
แกะเลยแกะหมดเลยยิ้ม
แกะเลยไม่ไม่คนละคนละหนึ่งสิลูกทีละหนึ่ง
ยิ้มเก้า
ไหนเก้าใช่ไหมเบอร์ไหนเบอร์เก้า
ยิ้มเจ็ด ยิ้มเก้ายิ้มเจ็ดนี่ไงเจ็ด
อ่า อ่าแกะเลยแม่ปุ๋ยนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
อ๋อเป็นของเล่นขายแฮมเบอร์เกอร์แต่มันเป็นผ้าค่ะ
อ๋อเป็นผ้าแล้วแบบว่า
เหมาะสำหรับเด็กๆซักได้เปื้อนได้เป็นแบบเป็นชั้นเป็นเรียงลำดับว่าคุณแม่จะสั่งว่าคุณแม่
ใส่ เฮ้ยขายแฮมเบอร์เกอร์เลยหนูแย้ม
โอ้ยยิ้ม
ยิ้มได้อะไรอ่ะ เฮ้ย
ว้าว
ว้าว
ว้าวนี่มันเพโดนี่นะ
ร้านขาย ผักผลไม้วางก่อนวางก่อน
โหแล้วมันปั๊มได้ด้วยนะเนี่ยมีชุดปั๊มเพียบเลย
ห้า
เบอร์ห้า อันนี้ใช่ไหมเบอร์ห้า
ใช่อันนี้เบอร์เลย
สิบสามค่ะ
สิบสามอ่ะเหลือกล่องสุดท้าย
ให้คุณแม่
ให้คุณแม่
ขอบคุณค่ะ
หุ้ยของหนูยิ้มของหนูยิ้มดูของหนูยิ้มก่อน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมให้เพื่อนไหมิ
โอ้เหมือนเด ม
ยิ้มให้เพื่อนไหม
ยิ้มให้เพื่อนไหมให้อู้น่ารักจังเลย
หนู แย้ม
ของหนูแย้ม หนูแย้มได้อะไรอ่ะ
ทรายนุ่มเป็นชุดเซ็ตไอศครี
ว้าวเอาเหลืออีกกล่องนึงอยู่ไหนอีกกล่องนึง
ม คุณแม่คุณแม่ลุ้น
ดูของคุณแม่ดูของคุณแม่ดูของคุณแม่
คุยเป็นอะไรอ่ะ
แช่แน่
ว้าว
เป็นกิจกรรมของยิ้มแย้ม
ว้าว
มาดูหนูยิ้มหนูแย้มไปดูของตัวเองว่าตัวเองได้อะไรบ้างดูสิ
ว้า วดูนี่นี่คือของเล่นที่หนูยิ้มแย้มได้ ไหนดูสิ
แต่หนูยังอยากแกะบางกล่องนะ
อ่ะหนูยิ้ม ว้าวหนูยิ้มชอบอันไหนที่สุดคะ
แม่ปุ๋ย ยังอยากแกะบางกล่อง
จริงเหรอคะ
อยากแกะกล่องเนี้ย
อ๋ออยากแกงเซอร์ไพรส์
โอ้เดี๋ยวเราก็ค่อยเล่นนะคืนนี้หนูยิ้มแย้มจะลองเล่นกันหมดเลยนะครับอ่าหนูยิ้มแย้มในวันปีใหม่ปีนี้นะ
อยากแกะกล่อง
อ่าเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองขอให้หนูยิ้มหนูแย้มมีความสุขมากๆนะ
ใช่
และในวันนี้นะพ่อบอมมีอะไรพิเศษให้หนูยิ้มหนูแย้มด้วยนะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
มีอะไรให้พิเศษหนูยิ้มหนูแย้มด้วยนะคะ
อุ้ย ว้าว
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆค่ะนั่งลงค่ะนั่งลงค่ะ
อะไรอ่ะ อุ้ยเอาจริงเหรอ
คนนี้ให้หนูยิ้มพี่สาวยังไง
ของแม่เป็น
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยยิ้มเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอย่าพึ่งสิแกะพร้อมกันจับไว้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวก่อนดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ส่วนอันนี้ของหนูแย้ม
ว้าว
อย่าเพิ่งแกะนะอย่าเพิ่งแกะของคุณแม่ เอาแกะดูเลยพร้อมกัน
ลองเปิดดูสิ
ไม่สวยนะ
ว้าวขอบคุณค่ะอุ๊ยระวังระวัง
อะไรอ่ะ
กำไร
ใช่
สำหรับปีใหม่ในวันนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะแม่ปุ๋ยก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปด้วยนะคะ
ทุกคนค่ะตัวนี้มีอาหารของมันด้วย
ใช่ เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
ใช่
นี่
ใช
ใช่
ตัวนี้มี
่ค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้หนูยิ้มหนูแย้มแม่ปุ๋ยพ่อบอมนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะคร
อาหาร
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ับเดี๋ยวไว้ สวัสดีปีใหม่คร
บ๊ายับา
บสวัสดีปีใหม่ครับ
ย